ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะ กับตัวเหมือนเดิมครับ ตัวที่เป็น.22 LR ตัว Tippmann ครับ วันนี้จะยิงที่ระยะเดิมนะครับ ดูกลุ่มกระสุนที่ระยะ300 หลาครับ โดยจะใช้เป้านะฮะ เป็นกระดาษ A3 เหมือนเดิมครับ เป้านี้จะใช้ตัวกระสุนเกรดแข่งขันนะครับ ที่เป็นตัว Eley Tenex หรือ Eley Tenex ที่เราเรียกกันนะครับ จะดูว่ากลุ่มกระสุนจะดีกว่าลูกกระสุนเกรดธรรมดาที่ไม่ใช่เกรดแข่งขันที่จากคลิปที่แล้วนะฮะ ที่เป็น RWS ซึ่ง RWS จากคลิปที่แล้วนะฮะทำกลุ่มได้ประมาณ 45 เซนครับ ประมาณ 1 ฟุตครึ่ง วันนี้ก็จะมาดูตัวเกรดแข่งขันที่เป็น Eley Tenex กับตัวเป้านี้จะเล็ง Eley Force นะฮะ ซึ่งความแรงของ Eley Force จะอยู่ที่ประมาณ 1,250 ฟุตต่อวินาทีนะฮะ จะเป็นลูกกระสุนเกรด.22 LR ที่แรงกว่าลูกทั่วไปนะฮะ แต่ไม่ใช่ขนาดที่เป็นแมกนัมนะครับ ที่เป็นขนาด ตัวนี้จะเป็นหัวกระสุน 42 เกรนนะครับ จะดูจุดตกกับกลุ่มกระสุนนะฮะ ตัวนี้จะเป็น Eley Tenex Eley Force นะครับ ที่ระยะ 300 หลาครับ ครับติดเป้าเสร็จเลยนะฮะ โดยที่เป้าแรกนะฮะ เป้าที่ 1 จะยิง Eley Tenex นะฮะจำนวน 10 นัดครับ แล้วก็เป้านี้จะเป็น Eley Force นะครับ ที่ระยะ 300 หลาครับ จากจุดยิงนะครับ วันนี้ลมถือว่า ไม่แรงนะฮะ จะดูกลุ่มว่าวันนี้จะเป็นยังไงฮะเทียบกับ ตัวกระสุนเกรดธรรมดาฮะจะเป็นตัว Eley Tenex เกรดแข่งขันแล้วก็ Eley Force ที่เป็นลูกแรงกว่า ลูกปกตินะครับของ.22 LR ครับ ครับในส่วนของตัว Eley Tenex ก็จะเล็งไปที่ X ปกตินะครับ ส่วนถ้าเป็น Eley Force จุดตก ยังไม่ที่ระยะ300 หลายังไม่ตกนะฮะผมจะเล็งที่ขีดที่3ด้านบนนะฮะของ ตัว เส้นเล็งนะครับ เพราะว่าอัตราการ drop ของกระสุนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะเทียบกับตัว จุด X ที่กระสุนความเร็วปกตินะครับ ครับเดี๋ยวเราเริ่มชุดที่1เลยนะฮะ กับตัว Eley Tenex ฮะ จำนวน10นัดครับ ที่ระยะ300หลาจะดูว่า กล้องนะฮะ ถ้าพูดให้ตรงๆเลยก็คือกล้องจะ ไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะแต่ก็จะเล็งเท่าที่ทำได้นะฮะกับอัตราการซูมที่12เท่านะฮะ ครับเดี๋ยวเริ่มชุดต่อไปเลยนะฮะกับตัว Eley Force ครับ300หลาครับ จะเล็งต่ำนะฮะ จะเล็งขีดบนที่3 1 2 3จากจุด X นะฮะ ขีดที่1บน2บน3บนนะฮะ กลุ่มกระสุนนะฮะที่ระยะ 300 หลาครับ ตัวแรกจะเป็น Eley Tenex ฮะ จะเล็งที่จุดตรงนี้ฮะเพราะว่าใช้ตัว Zero จาก RWS นะฮะ ก็จะนับกลุ่มตัวนัดกระสุนได้จำนวน 10 นัดนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 นัดครบนะฮะ กลุ่มกระสุนถือว่าดีครับ ประมาณ 1 ฟุต ก็คือ 30 เซนนะฮะ กลุ่มประมาณ 30 เซนฮะ ส่วนมา Eley Force ฮะ Eley Force ตัวนี้จะใช้ตัว Zero ไม่ได้ปรับกล้องนะฮะ ตัว set zero ผมจะเล็งตัวบนของตัว center ของกล้องนะฮะ เล็งขึ้นไปอีก 3 จุดนะฮะ จะนับได้จำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 นัดฮะครบ กลุ่มกระสุนถือว่าดีมากนะฮะประมาณ 10 20 ประมาณ 20 เซนนะฮะ ที่ระยะ 300 หลา ถือว่าทำได้ดีมากนะฮะ กับวันนี้ลมค่อนข้างจะนิ่งนะฮะ จากจุดยิงครับ ครับวันนี้มาสั้นๆนะฮะกับตัว Tippmann ครับ เหมือนเดิมนะครับการยิงไกลนะครับจะปรับพานท้ายยาวสุดนะครับ เป็นสาย sniper ฮะ สังเกตว่า ตัว ยิงไกลนะฮะ ผมจะปรับ fitting upper กับ lower จะแน่นครับ จะไม่สั่นเลยฮะ จะไม่คลอนเลยครับ แล้วก็พานท้ายก็จะนิ่งครับ แน่น ทำให้เวลาลั่นไกจะนิ่งมากครับ ตัวนี้เป็นอีกเทคนิคนึงนะฮะสำหรับคนที่ต้องการยิงไกลแล้วก็เพิ่มความแม่นยำสำหรับ การยิงปืนทรง AR นะฮะ ให้ได้ เป้าหมายที่ไกลนะฮะ กับความแม่นยำนะครับ เพิ่มการลั่นไกลครับ แล้วก็ พานท้ายเข้าร่องไหล่แล้วก็จะนิ่งฮะ upper กับ lower จะแน่นครับ ตัวนี้เป็นอีกเทคนิคนึงนะฮะ แล้วก็ถ้าใช้กล้องกำลังขยายที่ดีๆ ก็จะยิงได้คม แม่นยำมากกว่านี้ฮะ คมชัดมากขึ้นครับ เป็นอีกเทคนิคนึงนะฮะ สำหรับตัว Tippmann ฮะ เดี๋ยวเพิ่มเติมการทำความสะอาดแล้วกันนะฮะ ตัว ที่เป็นลำกล้อง Tippmann นะฮะ ผมก็จะใช้ตัว N ตัดหญ้าเหมือนเดิมนะฮะ กับตัว ผ้าที่เป็นผ้าดิบนะฮะ ขนาดประมาณ1 คูณ 1 นิ้วครับ แล้วก็ตอนที่ทำความสะอาดลำกล้องก็สอดเข้าไปเหมือนตัว AT1 นั่นแหละฮะ จะฉีดน้ำมันก่อนก็ได้นะฮะ ฉีดน้ำมันก่อนรอบนึงฮะ แล้วก็ ใส่เอ็นเข้าไปครับ ยัดเข้ามาให้ออกด้านหน้านะฮะ ตัวนี้จะติด ตัว muzzle brake นะฮะ เดี๋ยวขอปลดมาก่อนนะฮะ เพื่อเป็นการทำความสะอาดเบื้องต้นนะฮะ ประมาณนี้ครับ ก็ ออกมาแล้วฮะ ก็ลูดสักประมาณ2รอบนะฮะ รอบที่1ฮะ ดูว่า จะมีคราบเขม่าวดินปืนนะฮะ อยู่ข้างในลำกล้องครับ แล้วก็รอบที่2เข้าไปครับ ถ้าไม่พอก็รอบที่2ฮะ ก่อนที่ถึงผ้านะฮะ ก่อนถึงผ้าผมจะมีตัวสเปรย์นะครับ สเปรย์ทำความสะอาดฮะ ฉีดสักรอบหนึ่งก็ได้ฮะ ฉีดเข้าไปในตัว ต้นรังเพลิงฮะ เพื่อให้ผ้ามัน ซึมน้ำเข้าไปฮะ แล้วก็รูดเลยฮะ ประมาณนี้ครับ ส่วนพวกเศษเขม่าที่อยู่ด้านในก็ ฉีดเข้าไปได้ครับผมจะใช้ตัว CLP ฮะ ประมาณนี้ครับตัวที่เป็นคราบน้ำ ก็ใช้ผ้าเช็ด ถ้าใช้ประจำฮะก็ทำความสะอาดแค่ประมาณนี้ก็พอฮะเพราะว่า fitting upper กับ lower ผมแน่นนะฮะผมไม่อยากจะ เปิด ขึ้นมาบ่อยๆฮะ นานๆครั้งค่อยทำฮะค่อยเปิดตัวประมาณนี้ฮะตัวนี้เป็นเทคนิคการทำความสะอาด แบบเร็วนะฮะสำหรับตัวที่เป็น AR ครับ ครับมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะฮะ สำหรับชุดแรกนะฮะ จะเป็น Eley Tenex ฮะ จำนวน10นัดครับ ที่ระยะ300 หลาครับ ก็ใช้ตัวปรับกล้อง zero set zero จากตัว RWS นะฮะไม่ได้ปรับเข้าหาลูกกระสุนตัว Eley Tenex นะฮะแต่ให้ดูกลุ่มนะครับ การเล็งที่จุด X นะฮะ ออกมากลุ่มกระสุน10นัดนะฮะ ได้ครบนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จะอยู่ประมาณไม่ถึง1ฟุตนะฮะ ประมาณ10 20ประมาณ25เซนครับ ประมาณ25เซนครับ แต่เมื่อเทียบกับตัว ที่เป็น Eley Force นะฮะ หัวกระสุนหนัก42เกรนกับความเร็วลูกกระสุนที่ 1,250 ฟุตต่อวินาทีนะฮะ ตัว Eley Force ทำกลุ่มได้ดีนะครับ ออกมาจำนวน10นัด ครบทั้งหมดครับกลุ่มกระสุนจะอยู่ที่ประมาณ20เซนนะฮะ ที่ระยะ300หลาถือว่า Eley Force กับความเร็ว 1,250 ฟุตกับตัว Tippmann ที่เป็น AR นะครับ ถือว่าทำกลุ่มได้ดีมากนะครับ กับวันนี้ลมค่อนข้างจะนิ่งนะฮะ ให้พิสูจน์ทราบได้ว่า ความกระสุนตัวเร็วนะฮะใช้กับตัวที่เป็น AR เหมาะครับ เหมาะที่จะใช้ตัว ความเร็วกระสุนที่แรงกว่า 1,100 ฟุตต่อวินาทีฮะ แต่ไม่เหมาะกับตัวกระสุนเกรดแข่งขันนะฮะ ที่ตัวนี้จะเหมาะกับตัวใช้ ตัวที่เป็น bolt action นะฮะตัวลูกเลื่อนตัวนี้พิสูจน์ให้ทราบให้เห็นนะฮะ จากหลายๆท่านอาจจะได้ฟังทฤษฎีมาหรือว่าทดสอบทดลองเองตัวนี้ผมมาทดลองให้ชมนะฮะ กับตัว Tippmann ฮะ วันนี้ประมาณแค่นี้นะฮะ ให้ชม ตัวผลการทดสอบทดลองนะฮะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะฮะเผื่อเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันได้ในคลิปต่อไปฮะ ว่าจะมีอะไรมาให้ชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ